ชาวฮาเล่ย์จากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน รวมตัวที่สนามกีฬาญี่ปุ่นดินแดง แปรอักษรเฉลิมพระเกียรติ Long Live the King เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงเจตจำนงถึงความจงรักภักดี ทั้งนี้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก เช่นไทยธนาวุฒิ เต๋าสมชายเข็มกัด ติ๊กชีโร่ พลตรีวินไทยสุวารีเลขาธิการกอรมน และโฆษกกอรมน พันเอกวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ด นายสันธิยาโพเกตประธานชมรม Immortal Thailand บอกว่า กิจกรรมวันนี้ของชมรมที่ก่อตั้งมาเป็นปีที่ สามสิบ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีกิจกรรมแปรอักษรมาเป็นประจำ แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ส่วนที่ก่อนหน้านี้เดิมจะจัดที่สนามหลวง แล้วเปลี่ยนมาเป็นสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนั้น เพราะสนามหลวงเป็นสถานที่เปราะบาง กลัวถูกมองว่าเป็นม็อบ และการจัดกิจกรรมได้รับอนุญาตทั้งหมดแล้ว